สวัสดีครับผมเอกจากช่อง BrakkkkY นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Assassin สาย Cri กันนะ ว่าผมใส่ของอะไรบ้าง อัพ skill และ status แบบไหนนะครับ งบประมาณที่ใช้เท่าไหร่ เรามาเริ่มกันเลยครับ status ของผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับ เริ่มที่ Strength 90 AGI 99 Luck 30 Vit 16 โดยเบื้องต้นนะครับ เริ่มเกมให้อัพ Strength ไว้สักประมาณ 10 แล้วก็ Luck 30 เพื่อเอา cri rate นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ลง AGI ยาวไปจน 99 เลยนะครับ มันจะทำให้ช่วงต้นเกมเล่นง่ายนะ cri อาจจะเบาหน่อยแต่ว่ามันทำให้หลบหลีกสูงแล้วก็ตีเร็วนะครับ ประมาณนี้นะ skill ของผมจะอัพประมาณนี้นะครับ เริ่มที่คลาสแรกนะ เบิ้ล10 หลบ 10 มุด 10 พิษ 10 steal 8 แล้วก็แก้พิษ1นะครับ ผมเล่น job 50 นะ ถ้าใครเล่น job 40 ก็อาจจะเกลี่ย skill พิษกับมุดลงได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า job 40 กับ 50 มีผลไหม แต่ว่าผมเล่น job 50 นะครับ พอมาถึง Assassin ผมจะอัพ Kata Mastery 10 Cloaking 10 Advanced Kata Mastery 5 เคลือบพิษ 6 โซเดส 10 EDP 5 สร้างพิษ แล้วก็ Sonic Bow กับกิมอย่างละ 5 นะครับพอยผมจะเหลือไว้นะ อนาคตผมจะอัพเป็นมือซ้ายมือขวานะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัพนะ เผื่อไว้เล่นใจสาบนะครับ เรามาต่อกันที่ของสวมใส่เลยนะครับ ผมจะใส่ของประมาณนี้นะครับ เริ่มที่หมวกเลย ผมจะใส่หมวกกิจกรรม 2 ปีบวก6นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ทันกิจกรรมนี้นะ สามารถใส่หมวกอื่นทดแทนได้ เช่น หมวกปิโกะ หมวกงู หมวกลูกเจี๊ยบ หรือหมวกกลต่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ ต่อกันที่ส่วนตานะครับ ส่วนตาของผมก็จะเป็นตาคีนะ บวก cri rate 3นะครับ แล้วก็ critical damage 3% นะ ก็คือโอกาส cri 3% นั่นเอง แล้วก็ cri damage แรงขึ้นอีก 3% นะครับ ส่วนปากก็จะเป็นปากม็อบนะครับ การทำงานของปากม็อบคือ เมื่ออัพ base Strength กับ Luck รวมกันถึง 120 ถามว่า base ของ Strength กับ Luck คืออะไร คือ status ตัวหน้านะครับ ตัวหน้าของ Strength นะ กับตัวหน้าของ Luck ให้รวมกันได้ 120 นะครับ ก็จะได้ Attack 5% Cri rate 5 แล้วก็ cri damage อีก 5% นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนหูก็ส่วนปากนะครับ ส่วนอาวุธผมก็จะใส่ Kata rate บวก 9 นะครับ ใส่ 2 มอบเตอร์นะ นี่นะครับ 2 ใบเลย คุณสมบัติของการ์ดมอบเตอร์ เมื่อโจมตี critical จะตีแรงขึ้น 15% นะครับ แล้วเมื่อใส่โดยอาชีพโจร โอกาส critical จะเพิ่มขึ้นอีก 4 นะครับ 2 ใบก็เป็น 8 นะ ส่วน damage cri ก็จะแรงขึ้น 30% นะครับ รูปร่างของการ์ดมอบเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผ้าคลุมกับเสื้อผมก็จะใส่ประมาณนี้นะ เริ่มที่ผ้าคลุมนะครับ ผมจะใส่ปีกทองบวก7ใส่การ์ดเรดิกนะครับ สาเหตุที่ใส่การ์ดเรดิกมันทำให้เราอึดขึ้นนะ เพราะว่าเวลาเราโดนมอนลุมนะครับ มอนมันจะตีโดนเราบ่อยขึ้นนะ การ์ดเรดิกจะช่วยให้เรายืนพอยืนได้นะครับ ไม่โดนมอนแรงจนเกินไปนะ ส่วนเสื้อที่ผมใส่จริงๆแล้วเป็นเสื้ออะไรก็ได้นะครับ ที่มีสล็อตใส่การ์ดนะ โดยเสื้อผมจะใส่การ์ดกุ้งแดงนะครับ คุณสมบัติก็คือบวก Attack 25 Defense -5 นะ หน้าต่างของกุ้งแดงก็จะประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ใครไม่ทันกิจกรรม 2 ปี ไม่มีปีกทองนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นเสื้อกล้ามกางเกงในออฟ 3A ส่วนกางเกงในก็คือใส่การ์ดกุ้งแดงเหมือนกันนะ แล้วก็เสื้อกล้ามก็จะเป็นการ์ดเรดิกเหมือนกับปีกทองที่ผมใส่เลยนะครับ ในส่วนรองเท้านะครับ ผมจะใส่เป็นรองเท้าเทมบวก6นะครับออฟ AD4 นะ ไม่มีออฟพิเศษนะครับ ในส่วนประดับที่ผมสวมใส่นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะ ประดับแรกนะครับ เป็นแหวนโจรนะครับ เมื่ออัพ Strength ถึง 90 เราจะได้ค่าความแม่นยำ10 หน่วย ค่าหลบหลีก 10 หน่วยนะครับ เมื่ออัพ AGI ถึง 90 เราก็จะได้ค่าพลังโจมตี 10 แล้วก็ cri rate อีก 10 นะครับ ประดับอีกข้างหนึ่งที่ผมสวมใส่นะครับ ก็จะเป็นประดับแอดนะครับ เบื้องต้นจะบวก SP 20 นะ บวก Cri 3 ทุกเลเวลของสกิล Advanced Kata Mastery จะบวก Attack 1 นะครับ แล้วก็ Sonic Bow แรงขึ้น 5% นะ ฟรีลบ5นะครับ ก็จะทำให้สกิลที่เราอัพเนี่ย มันจะทำให้ Sonic Bow แรงขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็เมื่อเราอัพ Cloaking ทุกๆ1เลเวลเราจะได้คีบวก1นะครับ นี่ผมอัพ10นะ มันก็จะได้คีอีก10นะครับ แล้วก็ damage ของ Grim Tooth จะแรงขึ้น 5% นะ ผมอัพ Cloaking 10 ก็ได้ความแรง Grim Tooth เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ผมอัพโซเดสนะครับ ผมอัพจนเต็ม 10 ผมก็จะได้ตีเร็วอีก 10 หน่วยนะครับ แต่ข้อเสียของประดับก็จะมีเช่นกันนะ ก็นี่นะครับทำให้ค่าหลบหลีกลดลงนะ เราอัพกาต้า Advanced Mastery 5 เราก็จะฟรีลบ 25 นะครับเพราะมันลบตามเลเวลที่เราอัพนะ ค่าฮิตก็เช่นกันนะครับ มันก็จะลดตามที่เราอัพนะ มันทำให้ค่าความแม่นยำของตัวเราต่ำนะครับ แต่เราจะได้ตีเร็วกับคีนะ มันก็ทำให้สายคีแท้เล่นได้นะครับ โจมตีจะติดคีตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่สนค่าแม่นยำอยู่แล้วนะ เรามาต่อกันที่ Shadow นะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้นะ ส่วนหัวนะครับ จะเป็น Off AGI 1 นะ ส่วนหูจะเป็น Off AGI 3 นะครับ ส่วนปากจะเป็น Off AGI 3 เช่นกันนะ ส่วนหูกับส่วนปากเนี่ยจะต้องเป็น off ที่เหมือนกันนะครับไอ้ status ข้างหลังที่ลดนะมันจะหายไปนะ มันจะได้แต่ status บวกข้างหน้านะครับ มาต่อกันในส่วน Shadow ของถุงมือและเสื้อนะครับ เสื้อจะเป็นเสื้อคีนะ บวกคี5นะครับ ถ้าเกิดบวก7จะได้อยู่คีอีก5นะ แต่ของผมได้แค่บวก4นะครับ เช่นกันกับถุงมือนะ ถุงมือก็เป็นถุงมือคีนะครับ เข้าเซตกับเสื้อนะ ก็จะได้ตีแรง Attack 10 นะครับ แล้วก็ Shadow ส่วนที่ ค่อนข้างจะสำคัญที่สุดสำหรับของผมนะ ตัวผมเลย ก็จะเป็น Shadow ส่วนปีกนะครับ option ก็คือเป็น Double Attack นะ เบื้องต้นจะให้ Double Attack Level 3 นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวละครที่สวมใส่มีเลเวล ของ Double Attack ที่สูงกว่า มันจะได้ Double Attack Level นั้นแทนนะครับ มันทำให้กาต้าผมไม่ต้องใส่ การ์ดงูก็เบิ้ลได้นะ หรือไม่ต้องใส่หมวกงูก็เบิ้ลได้นะครับ ด้วย costume ชิ้นนี้นะ เดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับ damage แบบไม่ buff นะ ตีไข่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะลองเคลือบพิษนะ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ อยู่ที่ประมาณ 3,000 ไปๆถึง 4,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันลงดันเลยนะ damage ตอนเก็บเลเวลจริงๆนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลอง test damage กันเลยนะครับ ผมมา test ในดันน้ำแข็งชั้น 3 นะ ตอนนี้มี กิจกรรม EXP คูณ 300% นะครับ buff ที่ผมใช้จะมีเคลือบธาตุนะ All Status 7 จาก BP นะครับ AB แล้วก็ยาเร่งนะ ประมาณนี้นะครับ damage ผมจะฟันให้ดูอีก สัก 7-8 ตัวแล้วกัน ให้จะได้เห็น damage นะครับ อย่างโกเลมที่ตีเบาเพราะว่ามันเป็นมอนขนาดใหญ่นะ มันจะทำให้ กาต้าตีเข้าไม่เต็มร้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวพวกขนาดกลางจะตีเต็มร้อยนะ damage ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลอง EDP ดูนะครับ ว่า damage มันจะแรงสักแค่ไหนนะ damage เดือดจัดๆ แปลกนะ กด EDP มัน ไม่ค่อยจะเจอมอนเลยเวลา EDP เนี่ย เหมือนเราชอบหลอกให้เรากดยาฟรีนะ นะหมดแล้วนะ damage EDP ก็จะประมาณนี้นะครับผม และในส่วนนี้นะครับ เรามาดูกันว่า ของแต่ละชิ้นมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อัปเดตราคาและวันที่อัดคลิปวันนี้วันที่ 21 มกราคม ปี 2024 นะ ของที่ผมจะไม่คิดราคามี 2 ชิ้นนะครับ คือหมวกกิจกรรมกับ ปีกทองนะ เพราะว่ามันได้มาฟรีในช่วงกิจกรรมนะครับ ผมจะตัดออกนะ เรามาเริ่มกันที่ ปิตาคีนะครับ ปิตาคีจะอยู่ที่ราวๆ 300-400 บาทนะ ผมให้เป็นราคาสูงไว้ก่อนนะครับ เป็นราคาที่แบบซื้อได้เร็วนะ ไม่ต้องต่อราคาเยอะหรือว่าอาจจะไม่ต้องเจอเจ้าถูก เราต้องการแบบว่า ใช้งานเร็วๆเลยนะครับ ส่วนปากม็อบก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,100 ถึง 3,300 นะ ผมเอาเป็นแบบราคาพ่อค้าเลยละกันนะครับ 3,300 นะ เสื้อ ฟอร์มอกุ้งแดง จริงๆเอาคิดแค่ราคาเสื้อก็ได้ครับ เอ้ยคิดแค่ราคาการ์ดก็ได้ครับ การ์ดก็อยู่ประมาณ 4M กว่าๆรวมกับเสื้อด้วยก็ตีซะ 5M นะครับ ก็ตีซะราวๆ100 บาทแล้วกันนะครับ รองเท้าเทมเอจิ จริงๆผมแนะนำให้ใส่แค่บวก3นะ ผมจะคิดไล่ราคาบวก3นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 500 บาท ผมตีกลมๆเป็น500แล้วกันนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมได้มาเท่าไหร่ แต่ว่า ผมตีกลมๆเป็น500นะ บวก500นะครับ แล้วก็แหวนโจร แหวนโจรจะอยู่ที่ราวๆ180 ถึง 200นะ เอาแบบราคาเร็วๆแล้วก็200แล้วกันนะครับ ตีแบบ ง่ายๆเลยนะ ราคาซื้อไวนะครับ ประดับแอด ใส่การโคโบจะอยู่ที่ราวๆ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ ผมให้เป็น 1,300 แล้วกันนะ แล้วก็กาต้า เลทบวก9 2 มอปเตอร์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,500 ถึง 3,800 บาทนะ ผมเอาเป็นแบบ ราคา ซื้อง่ายแล้วกันนะ แบบว่า ราคาถูกมันอาจจะหายากไง เอาเป็นราคาซื้อง่ายผมให้เป็นที่ 3,800 นะครับ ของจะอยู่ราวๆนี้นะ แล้วก็ ไปที่ Shadow นะครับ Shadow 3 ส่วน AG 7 ก็จะอยู่ที่ 900 บาทนะครับ Shadow คิถุงมือกับเสื้อ จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 นะ ผมให้เป็น 1,100 แล้วกันนะครับ ราคากลางๆนะ ส่วนคอร์สเอจิ150 บาทครับ คอร์สเต็ง200 นะ ส่วนปีกแดงออฟเบิลนะครับ จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ และนี่คือ ราคาของทั้งหมดที่ ผมใช้ไปนะ นี่คือราคาของสวมใส่ทั้งหมดนั่นเองครับ ที่ผมใช้ไว้นะ ประมาณนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมคลิปนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ หรือถ้าใครอยากพูดคุยกันสดๆก็มาพูดคุยผ่าน live stream ช่องนี้ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ